สวัสดีครับ นี่คือรอบชิงเกมการ์ด Battle Spirit ครับ
ผ่าน
เด็กอะไรก็ดูกันเอาเองหรือก็ดูกันที่ปกคลิปนั่นแหละ
อย่างนี้เลยเหรอ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเท้าหลบกัน
ก็เกมเดียวนะครับ
กูยังฉุบไม่ชนะใครเลยเนี่ยวันนี้
ผมก่อน
ยังฉุบไม่ชนะใครเลยวันนี้
ไม่กดสี่เบ็ดแล้วก็เปิดโลก็ได้ไม่ก็ดีไปเลย
ไม่ต้องกลัวนะถ้ากูไม่มีเทคกูไม่มี
มันได้ไหม
ตีเลย
เดี๋ยวใช้ได้
แดงม่วงฟ้า
ป่าตีไม่น่าตาย
อ่านนะ จั่วใช่ไหม
จั่ว
แล้วทำขึ้นมือ
ไม่นับ
ไม่นับนะ
ถ้ามันไม่ได้ทำอะไร
บีบี
ไม่ค่อยสอง
จั่ว
ไม่แบบ
ดับบับหัวเต็มแล้ว
ผ่าน
เวลาตีดับบวก2,000
ได้จั่วหนึ่งไล่เมจิกในแอทแทกเสร็จเราได้จั่วอีกหนึ่ง
ไม่
มีเล่นพลาดกันใช่ไหม
ไม่แฟด
อ๋อมันกวนตีจะเล่นยัง
ไม่พลาดเลยละมาที่ขนาดนี้
โอ้โหเฮ้ยเราเอาขึ้นมือเราไม่ได้จั่ว
ถ้าตีดับ
งอแวน
ถ้า
อยากให้เจอกี่ใบ
ที่แรงพอ
กล่องแวน
ใบเดียว
เฮ้ยกล่องแวนก็ทำให้
แล้วมันตีล้างเราก็หมดเลยโลเยอะ
โอ้โหเป็นมันนี้มันตีมาแล้วแหละ
ถ้าจะรวมที่ได้ตังค์ใช่แล้วมันจะเสียการ แล้วแต่
ถ้าเราไม่ต้องเสียการ์ดไง
มันใช้ไม่ได้
ที่ไม่เก็บตีแบบมีเรื่อง
ผมเข้าใจฟังนะครับ
ย
เดี๋ยวรอดูว่ามันเป็นไปไม่ได้ ตี ไว้หนึ่งไว้สองมองไม่ได้
พี่กดหนึ่งใส่
ป่ามันตอนนี้ป่ามันกำลังเพิ่มหรือป่ามันกำลังลดอยู่
พี่บอกบล็อกไม่ได้เขาบล็อกไม่ได้อยู่แล้วพี่
พี่ก็กด
มันงัดไงเพราะแค่แคบมันตีมันงัดขึ้นมา
พี่ต้องรวมการ์ดเป็นการ
เนี่ย
คอถึงเนี่ยครับ
ขอถึงตีแฟตบอล
โอเคตีไม่ได้แล้ว
โล่ง
ผ่านนะ
บีพี
ฮะ
บีพี
ห้า
ขอดูลงเด็กอันนี้
ชื่อแดง
แดง อันไหนแดงฝั่งนี้แดง
ไม่แบบ
ไม่แบบ
ถ้าเคยถ้าตีกลางโล่ กลางโล่แล้วก็ โล่ด้วยปากก่อนการ์ดที่หลัง นัด แต่เราเป็นหัว
ตีเพิ่มไหม
ใต้
นี่ตันป่าแล้ว
จะสั่ง ยิงเลยครับ
ไม่แปลก
ตามบักตะวัน
ถ้าเฟสก็คือยังเราไม่เราตันป่าได้ที ตันป่า
ไม่ดูเลย ตึงอยู่บ้าง เราจะแข่งว่า
เพิ่มเลเวล
เอาอะไรขึ้นมา
จ่ายเขาสี่
ตีเป็ดก็ได้
อัญเชิญโลโก้
ตีหมดเลย
สามารถโลโก้อัญเชิญ
ไม่แข่ง
ยกสปิริตได้หนึ่งตัวครับ ตอนนี้ลบเทคแม็กซัสไปแล้วครับ
ไม่แฟด
ยกเสือไอ้หมาป่านี่ขึ้นมือ
ผ่านเลย
ครับ
จ่ายเขาสามอัญเชิญเรจี้
รวมเป็นขั้นต่ำ
ยกคนนี้หนึ่งตัวขึ้นมือ
เซฟกว่า
จากนั้นพอกัน
ป่าไทย
ไว้แล้ว
รู้ได้ยังไง
แอทแทกครับตีด้วยเวอร์โก้ครับเข้าสามารถ
พูดไปเลยเฮียกูใช้มือไม่ได้
ชูแดง
ใช้มือไม่ได้นี่ตัว
แดงทั้งสนามเลย
ไอ้ตัวนี้ห้ามมือห้ามผมไปทำอะไรไม่ได้
ตายแล้ว พี่ อาหาร ที่สี่
ชิง
ไม่แฟด
ไม่แฟด
ไม่หนึ่งก็สี่เฮียดีไม่มีสองก็ตาย
เดี๋ยวค่าเท่ากันนี่หว่า
น่าจะยากเลยโอ้โห
โถโถโถขาดเก่งเมื่อกี้นี่ว่าไอ้บอมมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่มี มีผมก็ไล่ไม่ได้อะก็ตายแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้พึ่งในสัตว์ ไอ้นี่เพิ่งตัวได้
ไล่ไปมีชิว
ใช่มีชิวแต่ผม
ไอเนี่ยโดนได้เพราะมันไม่มีแดง
มันพังในคัดก่อนแล้วก็ไปพังสปิริตแต่ผมไม่พอแล้วก็เพิ่งจวดได้
ไม่ได้ด้วย
เพราะเมื่อกี้พอเหลือเจมินายตัวเดียวแล้ว
หน่อยแล้วหนึ่งมันขึ้นช้าไปหนึ่ง
มันเล่นกันอย่างนี้นี่เอง
เกมไวไง เราบิดไปเลยมีการเป้าไม่รู้บิดไปเลย
กันก็กันไม่ได้ ถ้ามือ
แต่ถ้ามือไม่รับเอฟเฟกต์ไอ้ตัวนี้ก็ ได้แค่ไอ้ ได้แค่ก้อนหินทำอะไรไม่ได้
อยากให้ดูนะ
10,000
ไอแท็กป่ะ
อ๋อลืม
สองตัวนี้5
จบเทิร์น
ไม่เคยชนะ
ก็แชมป์ไปแล้วรอบนึง นับไหม
ตีไก่ไหมนะ
1 2 3 4 5มือกี่ใบ
หก
จบแล้วเฮ้ยเร็วดิ
เฮ้ย มีอะไรเขา
พี่ผมเจอขาวแล้วพี่
กูรู้ แค่กูไอ้บอมเล่นกี่เดือนนี่
พอบูตามมาเลย
คนละคนละสามเทิร์น
ตามมือ มีรันบะ
โอ้
12ใบอีก12ใบ
มึงขึ้นมาหน่อยก็ได้
นี่แหละครับสามใบมันไม่ขึ้น
อย่าง
ผมนี่จั่วจะเป็นปั้นอย่างเดียว
มึงขึ้นมาคือตอนเจอหมามึงขึ้นมากันมือหมาได้แต่ตอน ทานวายุมึง
ใช้มันวายุกันไว้
ไม่ขึ้น
เอาเดเพียใส่ตัวทูเขียว
มันมายุมามึงไม่ขึ้น ไว้บอมมันไม่มีอะไรเคลียร์สปิริตเลยดูแล้ว
ไม่มีครับผมเจอขาวผมถึงได้แพ้บ่อย
ดู
อันนี้คือ
รับรางวัลเลย ไว้บอมไหม
ก็ได้ครับ
อือฮึ
เออเก่ง
ยกตัวไหนเดี๋ยว
ให้ตัวใหม่
อันนี้ใครนอนตาย
ก็เดี๋ยวเกิดที่ทำมาก็เยอะทีที่น้อย ยังไม่เสร็จครับ แต่ค่อยก็ได้ที่ยังไม่ทำเดพีเอสมา
สีแดง
อันนี้ไม่มี
แต่เดพีเอสมันเก่งเดพีเอสแบบ ดักที่ต้องใส่ตัวทูเดียวเยอะ ปกติมันจะติดเยอะ ใส่ทูใส่เกียวก็ได้นะ
รับไหล
ใส่เกียวกับป่า
ผ่านเทิร์นผ่านเอาสเต็ป
แล้วก็ใส่ทูไปในตัวสามหัว ใส่เกียวแล้วก็ เอาสามหัวใส่เกียว สามหัวก็ต้องปั้น แต่เกียวก็ใส่ได้ แต่ปั้นไอ้ปั้นสามหัวมา ปั้นสามหัวมา สามหัวไปใส่เสริมมันจะได้พรนางฟ้าได้ใช่ไหมล่ะ คาริเอลคาริเอล
ชื่อแดง
คาริเอลเวลาที่คาริเอล
แต่ไม่มีครับผม
เอาเลยใส่ปากไหม ทำอะไรทำติ
จ่ายห้า
พร
มีเปล่า
ไม่เบฟ เบฟทำไม
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่เบฟ
มันกัน
ฟิว
หนึ่งเม็ด
จะไหน
เบิร์ด
27,000
เอาไม่ได้นี่ก่อน
อืม
เอ๊ะถ่ายนิดไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เลยพี่
ไม่หนึ่งก็สี่
มาซิล
แข่งทุกรอบไม่หนึ่งก็สี่เต็งเป็ด
ไม่ตรง
โกงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
รอบนี้ ดีไม่ใส่
ก่อนจะทำ
ดีไม่ใส่แขนยาวมาไง
โกงไม่ได้
เออโกงไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่
ใช่ใช่โกงลำบาก
27,000
มันเล่นกันเครียดนะ
ไม่ผ่าน
เออมันได้กันเยี่ยมมากไม่ได้ยินเสียงคนแข่งเลยจะได้ยินเสียงรอบข้าง
โอ้
ผ่าน
ผ่าน คืออยากรู้มือ
รู้รู้ใบ
สอง สี่หก แปด
ตั้งใบ
เพราะมันเป็นใบที่กันได้
แปด
มันจะเปลี่ยน
มี8ใบ เออลงมาอีกตัว
มีป่ะ
ถ้าที่อยากใส่
คนต่างเห็นต่างแล้วคน
ไม่ใช่ มีนันบา
พูดอยู่ ลงพีด้วย
นี่บวก5,000
ทำเรื่องเหมือนกัน
อือฮึ
14
น้ำเต็ม ยก เต็ม
เจ็ด25
โอ้ย ต้องเลือก
ถ้าให้เดานี่คือไม่ใส่ขอสามลงไปสี่ นั่นสี่
เฮ้ย
เดี๋ยวก้อนจะดู
เดี๋ยวแล้วก็อีกสองใบ
ครั้งวะ
ไม่
ไม่เอาคือมาจากไหน
ยก
อยู่ในกล่องเลยลืมเก็บ
อ๋อมีใบเดียว
ชิป
เม็ดนึง
จ่ายไปแล้ว
ส่งให้เม็ดนึง
ตั้งเม็ดหนึ่งไม่อยากได้
เม็ดหนึ่ง
จ่ายไปแล้วจ่าย
แต่
ต่อไปสนุก
ไม่อยากได้
วันโม
ผมเลยที่ไม่
ก็ตามสอง
สรุปคือได้คุ้มราคาตรงนี้โมพิซ่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำไม1 2 1 5 3 1 3 5
พอเทสด้วยเท่าไหร่
สอง
4 8
ก็ทีมเปลี่ยนชื่อเลย
วิ่งได้
แม่ง เอา
มันใช่ทีม
แม่
ทีโอน
ก็มันวิ่งมึงแม่นจัดเลย
ไม่ทำเงียบจังวะ
ได้โก ได้โก
อะไรได้เมนใส่อ่ะเนวี่ได้เมน
เอามาเล่นหรือเปล่าใช่ไหม ดู โอ้ซอเลอร์ใส่
แบ่ง สองที
เด็กไม่ได้ตัวใหญ่นะ
อันนี้ของ
เออแล้วมันก็เล่นได้เด็กของมันเยอะแต่ตัวใหญ่ก็ยังเล่นได้
ก็มีแต่ตัวยืนทำให้ฝ่ายทำอะไรไม่ได้
บีบีสุดเท่าไหร่ 15,000 16,000
นอนบอกได้ไม่เกิน
เฮ้ยได้
เจอวางที่ตั้ง
คอนเวิร์ตบวก5,000
วางให้เลยเหรอ
ชิว
แกะลิได้บอมแกะลิบอม
1ไลท์ มีอะไรต่อไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่า ไปก่อน
เดี๋ยวไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดนะ
ซิครอ
สาม
ผ่านเลย
ไม่โดนเยอะ
ไม่โดนยก
ไม่โดนยกไม่โดนเตะ
ดึงคอมาเลย ก็ไม่ได้ทำให้เตะดึงคอ คอแม่งน่ากินน่ากิน แต่ละตัว คอโคตรน่ากินนะ
ดึงครับ
ม่วงม่วงหิวอะเลยคออย่างเงี้ย
ก็ได้
อือหือ
แต่พอมาใส่เบม่วง
เป็นม่วงไหนมังกรเวนอะ
แฟดเอ้ยไม่แฟด
ใส่บอลไม่มีเก่ง
แฟดไหม
ม่วงแดง
ตัดเตะ
มันม่วงอะไร
ม่วงแดง
ม่วงเขียว
ผ่านนะ
ผ่าน
มีการเก่า
โอ้โห
เขาเก็บนะเขาไม่เก็บ ได้มาที่2 4ใส่แค่สองตัวโถ
ไม่ใช้ไม่เอาใช้นี่คู่นู่น
แต่นี้มีใบเดียวอ่ะ
ไม่ก็มีบ้านอยู่ในใต้
<laughs>
โอ้ยจริง แดงกระจาย
ฟอร์เซสถึงแข่งหรือแท็กสเต็ป
เป็นผู้แข่ง
จั่ว มีจักรพรรดิเทพอยู่
เ
ตี
ใครจะเร็วได้หรอ
หนึ่งไลท์
หนึ่ง
สองไลท์
ตาย
โอ้ยเกือบ
จบแล้ว จบแล้วนะครับ